สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน พบปะเจอเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีก วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เนาะวันที่หนึ่งก็เป็นวันที่ทุกๆคนตั้งตารอคอยค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน อย่า อย่าอย่าเมาตัวเลขนะคะ <laughs> อย่าเมาตัวเลขนะคะสาวดำขอร้อง <laughs> พูดพูดตามความเป็นจริงนะคะอย่าเมาตัวเลขนะคะ <laughs> สาวดำคิดว่าช่องสาวดำไม่น่าจะถึงกับเมานะ นะคะ ก็ เอาเป็นว่าขอขอร้องให้ท่านจดไว้ทุก ทุกคลิปกันแล้วกันที่สาวดำให้เลขอะไรนะคะที่ที่ว่าช่องสาวดำมีเลขอะไรนะคะ ค่ะ คนเราถ้า ถ้ามีความจริงใจต่อกันนะคะแล้วก็คนที่พูดตรงไปตรงมาจริงใจต่อกันมองกันในแง่ดีท่านก็จะได้รับโชค เชื่อสาวดำเถอะนะคะ เชื่อสาวดำเถอะค่ะว่าถ้าเรามีจิตใจที่แจ่มใสมีจิตใจที่มองทุกคนในแง่ดี ท่านจะต้องมีโชคลาภแน่นอนนะคะ การที่บางงวดเราไม่เข้านั่นเป็นส่วนน้อยค่ะ ไม่เข้านี่คือส่วนน้อยมาก เอาเป็นว่ายกตัวอย่างว่าสิบงวดท่านจะถูกก็ไม่ต่ำจากเจ็ดงวดถึงแปดงวดนะคะถ้าเรามีจิตใจโปร่งใสสะอาด นะคะ แล้วก็ทุกอย่างเรามองในแง่ ในแง่ดีหมด ทำใจให้อยู่ในทางสายเอกนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ค่ะ ชีวิตของท่านก็จะสมหวังและชีวิตของท่านก็ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคอยช่วยเหลือท่านอยู่เป็นประจำนะคะ ขอให้เชื่อสาวดำเถอะนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะสาวดำก็มีตัวเลขมาบอกท่าน นะคะเป็นตัวเลขที่ อ่า เป็นตัวเลขคำนวณนะคะเป็นตัวเลขคำนวณของ อ่าของลุงเคปลาเผานะคะ ลุงเคลุงเคปลาเผาก็ห่างหายไปนานเหลือเกินนะคะนานมากเรียกว่าทุกผู้ทุกคนที่เคยให้โชคให้ลาภมาเนี่ย ก็ก็จะตั้งแต่สาวดำไปปักหลัก สร้างวัดถ้ำนาคานั่นแหละค่ะ คือก็รวมแล้วก็น่าจะเป็นปีหนึ่งอะเนาะนี่เนาะ ค่ะ วันนี้ลุงลุงเคปลาเผา เอามาให้แต่เช้าเลยนะคะ เอามาให้แต่เช้าเลยนะคะเป็นของของลุงเคปลาเผาของลุงเคปลาเผาเคยเข้าสามตัวมาแล้วนะคะท่านผู้ชมท่านย้อนไปดูได้เลยค่ะ ของลุงเคปลาเผาเข้าสามตัวตรงแล้วก็เข้าสองตัวตรงนะคะ มาแล้วค่ะ อ่านะคะ วันนี้สาวดำ กำลังจะออกไปที่ตลาดนะคะเพราะว่าต้องไปเอา ผลไม้ดอกไม้ นะคะชุดใหญ่เลยนะคะมามาจัดที่ โต๊ะหมู่บูชาที่ที่บ้านนะคะเพราะมีสาม สามชุดสี่ชุดกับชุดของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ อ่าสามชุดแล้วก็มาสี่ชุดกับ กับเอ่อเจ้าเจ้าที่นะคะ เจ้าที่นะคะที่อยู่บ้านนะคะ ก็พอดีลุงเคเขาจัดเขาฝันดีค่ะเขาฝันดีมากเลยท่านผู้ชม เอ่อลุงเคปลาเผาฝันนะคะฝันว่า เด็ก ตัวอ้วน หล่อหล่อน่ารักจ้ำม่ำเลยเอ่อลุงเคฝัน ว่ามาขอนอนมานอนหนุนแขน มานอนหนุนแขนของลุงลุงเคปลาเผาค่ะ ทีนี้ก็เลยมาเล่าให้ให้หลายฟังหลายคนฟังค่ะแต่สาวดำนั้นก็ไม่ได้ถือไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเล่าเรื่องฝันอะไรกัน ก็เลยจำที่ลุงเคพูดแล้วก็มาเล่าให้แฟนให้แฟนคลับฟังนะ ฝันว่าเด็กผู้ชายค่ะเด็กผู้ชายมาอยู่ด้วยแล้วก็แล้วก็เอ่อมานอนหนุนแขน นอนแขนหนุนแขนลุงเคปลาเผา แล้วลุงเคก็ อุ้มเอาพออุ้มเอาแล้วก็ ก็นอนหนุนตักนอนหนุนนอนหนุนแขนลุงเคปลาเผานั่นแหละ ก็จนว่าสะดุ้งตื่น นะคะ แล้วลุงเคก็นั่งคิดว่าเอ๊ะมันหมายความว่ายังไงอะไรยังไงเนี่ยตามตามที่เขาเล่าเนาะแล้วเสร็จแล้ว ประมาณสักเกือบชั่วโมงเนี่ยเขาก็เลยหลับต่ออีก พอหลับต่อไป ก่อนจะสว่างเด็กคนนั้นก็มาหาลุงเคปลาเผาอีกนะคะแล้วลุงเคก็ไปอุ้มเอาก็ไปอุ้มเอาเอาเอามานอนหนุนแขนก็นอนหนุนแขนลุงเคจนว่าเขาหลับ นะคะท่านผู้ชม จนว่าเขาหลับอะค่ะท่านผู้ชม ก็เลยว่าเอามา สร้างว่าสร้างว่าแต่ <laughs> เราก็เราท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นฝันว่าจังซี่นะก็เลยบอกแฟนคลับฟังค่ะแต่ว่าอันสูตรเพิ่นเฮ็ดก็ตั้งหากได้ท่านผู้ชม สูตรลุงเคปลาเผาทำนะคะเอาเอาสูตรสูตรลุงเคได้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ สูตรลุงเคปลาเผาได้มาที่หกสามสี่นะคะ ได้มาหกสามสี่ท่านผู้ชม อายุลุงเคปลาเผาสี่สิบสามปีนะคะ บ้านบ้านลุงเคปลาเผาบ้านเลขที่สิบหก อายุสี่สิบสามปีค่ะบ้านเลขที่สิบหก บ้านลุงเคปลาเผาแล้วเด็กเด็กน้อยเนี่ย ไปไปไปทั้งไปทั้งสองครั้งเลยค่ะท่านผู้ชมในฝันคืนเดียวนั่นแหละแต่สูตรที่ลุงเคปลาเผาก็ทำได้หกสามสี่ หกห้าสี่ เจ็ด สี่ห้าเจ็ดหกห้า หนึ่งสามสี่ นะคะหนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่ท่านผู้ชมตัวที่ลุงเคเน้นวงกลมไว้เนี่ย นะคะ หนึ่งสามสี่เป็นเลข สูตรของลุงเคปลาเผาค่ะ มีมีห้าหางค่ะ จดไว้นะคะท่านผู้ชมหกสามสี่ หกห้าสี่ เจ็ด สี่ห้าหก อ่าสี่ห้าแล้วก็เจ็ดหกห้าแล้วก็ตัวเน้นหนึ่งสามสี่ท่านผู้ชม ของลุงเคปลาเผาค่ะ นะคะงวดนี้ถ้าจะมีเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ลลุงเคก็บอกหนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าห้าถ้าจะมีเบิ้ล นะคะ อันนี้เป็นของลุงเคปลาเผานะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ไปต่อว่าที่เลขซองเลขซองนั้นให้วันที่ยี่สิบแปดชัดเจนแน่นอนค่ะ วันที่ยี่สิบแปดชัดเจนแน่นอน อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าสาวดำได้บอก ไปแล้วนะคะว่าอาจจะเป็นยี่สิบเจ็ดหรืออย่างช้าก็คือวันที่ยี่สิบแปดก็เราก็ไปซื้อทันค่ะ นะคะสำหรับแฟนคลับที่ อ่า วันนี้เมื่อวานนี้สาวดำเปิดนะคะให้เป็นระเบียบ เฉพาะรับเฉพาะซองใหญ่ให้หนึ่งปี สองพัน บาทให้หนึ่งปี สองพัน บาทนะคะ มีเลขห้าหางแล้วก็เลขวิ่งทั้งล่างทั้งบน นะคะ ท่านพิจารณานะคะพิจารณาถูก มั่นใจในตัวสาวดำส่งเงินมา สองพัน บาทส่งสลิปมาด่วนค่ะนะคะ แต่ช่องหนึ่งมันได้สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยหกสิบคนนะคะ ตอนนี้สาวดำได้ สาวดำเปิดเมื่อวานนี้ตอนนี้ก็มีอยู่ ร้อย ร้อยเท่าไหร่เนี่ย ร้อยสี่สิบห้าคนนะคะเปิดเมื่อวานนี้ค่ะตอนนี้ร้อยสี่สิบห้าคนนะคะยังเหลืออีก สามร้อย สามร้อยกว่าคนนิดหน่อยนะคะ ท่านใดพร้อมแล้วรีบรีบอ่า add ไลน์เข้ามาค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดเท่านั้นเบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ นะคะ ส่งสลิปเข้ามาในไลน์เลยค่ะเดี๋ยวสาวดำจะดึงเข้ากลุ่มเองค่ะไม่ใช่กลุ่มฮานอยนะคะคนละทีนี้ไม่ไม่มีค่ะไม่ปะปนกันส่วนคนที่อยู่ในกลุ่มฮานอยแล้วก็ ก็อยู่อยู่นั่นอยู่นั่นไปเลยค่ะอยู่ในนั้นไปเลย นะคะ อ่าอยู่นั่นไปเลยค่ะสาวดำจะยืดเวลาให้ไปหมดพร้อมกันเลยค่ะ นะคะแต่กลุ่มนั้นเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาได้มาแล้วห้าเดือนนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะ นะคะไม่เป็นไร อารุมอร่วยกันไป นะคะ ค่ะอารุมอร่วยกันไปท่านผู้ชม สาวดำอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าคนอื่นมอง สาวดำในอีกอย่างหนึ่งก็ ขออโหสิกรรมค่ะแต่ด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจสาวคนสาวดำนี่เป็นคนที่ใจดีค่ะเป็นคนที่ใจ คือเป็นคนใจดีนะคะพูดง่ายๆก็คือว่าเอาท่านเปิดท่านนั่นมาแล้วสาวดำเพื่อความที่อ่ะ ไม่ท่านก็อย่าไปคิดที่ว่าโอ้คนนั้นได้น้อยคนนั้นได้มากอย่าไปคิดอย่างนั้นค่ะ นะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาใครชอบน้อยก็ไปนู่นไป โน่นใครชอบน้อยก็บอกมาแต่ว่าท่านจะเอาน้อยหรือไม่น้อยก็คือ สองพัน บาทส่งสลิปมานะคะ ก็ไปนู่นเลยค่ะไป ไปปิดเอาวันที่ยี่สิบห้านะคะ ปิด ยี่สิบห้าอะไรยี่สิบห้ามีนา ยืดไปให้ให้มันเป็นระเบียบ ให้ ทั้งหมดทุกช่องไปหมดเอาวันที่หนึ่งเมษาเลยดีกว่าอ่ะให้ไปเลยจ้ะ หมดวันที่หนึ่งเมษาเลยค่ะ จะไม่มียืดต่อจากวันที่หนึ่งเมษาแล้วเอาอารมณ์มารวยให้ไปทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะท่านผู้ชมทุกคนนะคะอย่าอย่าอย่ากินแหนงแคงใจกันอย่าว่าเอิญ เอาทำไมคนนั้นได้เปิดมาห้าเดือนแล้วทำไมถึงนั่นเอา ก็ท่าน ก็ท่านก็ได้เป็นปีอยู่แล้วนะคะอ้าวทั้งหมดทั้งมวลจำคำสาวดำไว้นะคะ ทุกช่องสาวดำเราจะไปหมดสัญญากันวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้าอ่าถูกใจแล้วใช่ไหมโอเคจ้ะนี่แหละค่ะคือน้ำใจสาวดำนะคะ ก็นั่นมาเลยจ้ะส่งมาเลยค่ะ นะคะ อ่าซองเฉพาะเลขเลขซองนะคะเฉพาะเลขซองนะคะ เฉพาะเลขซอง นะคะ ใครจะไปฮานอยก็ไปค่ะแต่ว่าก็เสีย สองพัน เท่ากันใครจะไปฮานอยบอกส่งสลิปมาเขียนบอกมาด้วยว่าฮานอย เพราะท่านไปฮานอยท่านก็ได้ทั้งซองใหญ่อยู่แล้ว ซองใหญ่ท่านก็ได้ทั้งฮานอยทั้งซองใหญ่แต่ถ้าท่านใดบอกว่า อ่าซอง สมาชิกซองอย่างเดียวก็คือสาวดำก็จะดึงเข้าช่องของของอ่าเลขซองอย่างเดียวไม่ไปปะปนกันกับ อ่าฮานอยนี่เฉพาะคนที่เฉพาะคนที่ อ่าไม่ซื้อฮานอยแต่ถ้าคนเล่นฮานอยก็ต้องบอกด้วยว่าไปเอ่อเข้าช่องฮานอยเพราะเช่าช่องฮานอยไปคุณก็ได้ทั้งเลขฮานอยคุณก็ได้ทั้งซองใหญ่เหมือนกันค่ะแต่สำหรับคนที่ไม่เล่นฮานอยไม่สนใจฮานอยเขาเล่นไม่เป็นก็บอกว่า ก็บอกเขานะคะบอกว่า ใครจะอยู่กลุ่มฮานอยก็บอกว่าฮานอยใครจะอยู่กลุ่มหวยใหญ่ก็บอกว่าซองใหญ่ซองใหญ่ก็หมายถึงหมายถึงหวยใหญ่ทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกนั่นแหละค่ะ โอ้ย คุณแม่ มาสร้างเป็นแต่คุณแม่น่ะลืมนะลืมหลังโอ้ยขอบใจหลายๆลูก
จ้า
โอ้ยคุณแม่ว่าอยู่ไว้ล่ะจะต้องเก็บไว้ไงโอเคจ้ะ อัน เข้าใจตามนี้นะคะแฟนคลับที่รักจ๋าเข้าใจตามนี้นะคะ สาวดำพูดคำเดียวจบรู้เรื่องชัดเจนค่ะท่านไหนที่จะเล่นฮานอยก็บอกส่งสลิปมาแล้วบอกว่าไปอบอกว่าฮานอย ท่านก็ได้ซองใหญ่เหมือนกันกับคำว่าซองใหญ่ก็คือทุกวันที่สิบหกทุกวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่หนึ่งเมษายน ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละค่ะไปจนถึงวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะขอให้เข้าใจตามนี้นะคะ ค่ะโอเคค่ะมีความรักสามัคคีปองดองกันนะคะ เลขใหญ่ เลขวัน เลขซองใหญ่วันคือวันที่หนึ่งเมษาท่านได้ไม่เกินวันที่ยี่สิบแปดนะคะโอเคค่ะสวัสดีจ้าขอให้โชคดีนะคะ